สาธารณสุขให้ความสำคัญ โดยมุ่งหวังให้จังหวัดแพร่ เป็นเมืองที่มีความสุขภาพ และการสร้างเส้นทางท่องเที่ยวที่ผสานการพักผ่อนกับการดูแลสุขภาพแพร่ เป็นแกนนำในการดำเนินงานสุขภาพ โรงแรมและร้านอาหาร เพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพดี ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดแพร่ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองของพวกเรา ชาวแพร่
สำนักงานแพร่ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่พิธีการลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะ กิจกรรม Media Fam Trip สาธารณสุขจังหวัดแพร่แล้วนะคะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรกนะคะ ได้แก่วันเพชรรุ่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ค่ะ เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านนายแพทย์สุวรรณ เพ็ชรรุ่งนะคะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่นะคะ ได้ให้เกียรติกล่าวความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของ
สิ่งดีๆ แปลกๆใหม่ๆนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามีนโยบายพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะเช่นพัฒนาให้มีเรื่องของ ไม่ค่อยรู้จักครับ รวมทั้งคนในพื้นที่เองก็ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ต้องพูดถึงคนนอกพื้นที่แบบผมมามาเมืองแพร่จริงๆถ้าไม่ใช่ผ่านเมืองแพร่แล้วเลยไปเมืองน่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นทางผ่าน ต้องมีอะไรดึงได้รับเกียรติจากทั้งทั้งท่าน ทางอนันต์ท่านพี่อนันต์นะครับรวมทั้งพี่ตู้นะ
การท่องเที่ยวบ้างนะคะ ขอเชิญคุณอนันต์สีแดงนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานแพร่ กล่าวถึงความร่วมมือการเป็นหน่วยงานพันธมิตรนะคะ ที่ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดแพร่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ อันแรกที่ผมเข้ามาในห้องนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของ สื่อโฆษณาโดยเฉพาะพวกกราฟิกดีไซน์นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ในที่เราเห็นของการที่เราจะประชาสัมพันธ์เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ รวมไปถึงภาพลักษณ์นะครับอันมีเสน่ห์ของส่วนร่วมนะครับ เรื่องของการที่นำสื่อมีเดียนะครับร่วมสำรวจเส้นทางแล้วก็ประชาสัมพันธ์เสนอขายนะครับต้องบอกนะครับ เพราะว่าหลายๆภาคส่วนเราร่วมมือกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมทางการท่องเที่ยวแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ กระแสแพร่
ผู้ร่วมงานนะคะ ให้เกียรตินับถอยหลังเพื่อเปิดงานค่ะ เริ่ม นี้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าจะเป็นการเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะคะ ดังนั้นคอนเซ็ปต์ในการเปิดงานของเรานะคะ ก็จึง
คุณไกด์คะคุณไกด์คะสอบถามหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ง ามร้ายตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้คือ
เยอะอยู่ค่ะ น่าจะเป็นน่าจะแบบอยู่กันแบบในสมัยนั้นนะเกือบเป็นห้าสิบหกสิบ
อ๋อแต่ก็ยืนได้นะ
ตรงนี้เป็นเครื่องเล็ก สงคราม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าคุกมืดคนที่แบบมีความผิดไม่
หนูไม่
อ๋อ
โท
อัน
ความผิด
ไม่อะไรเลย
มุ้งมุ้งลวดนี่น่าจะมาทีหลัง
รุนแรงเช่นข้อหาอะไรบ้างคะ
ข้อหาเร็วร้ายแรงนะคะ ข้อหา
ให้หายใจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จ้า
ไม่ได้กินเลยเหรอ
อันนี้เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยอบจเนี่ยเขาเคยทำดังนั้นการชำระประวัติศาสตร์นั้นคือสิ่งสำคัญว่าควรจะ รู้ในพื้นฐานเดียวกัน
ไม่มาวันนั้นค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อ
แต่ไม่ได้อุ้มตัวเล็กมาอยู่
เจ้าวิลูก
เดี๋ยวให้เจ้าของ
เชิญด้านหน้าก่อนจ้า
แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำอย่าเพิ่งช็อป
อย่าเพิ่งช็อปค่ะอย่าเพิ่งช็อป
อันนี้ดิฉันชื่อเพชรนภาศรีทันเจ้าเจ้าของกิจการเพชรนภาแพร่นะเจ้าเนาะเป็น
อืม
ผู้ประกอบการมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่ รุ่นแม่นะจนแม่ทำงานแล้วก็ จนเป็นต่อยอดมาทำธุรกิจนี่ได้กว่าปีแล้วเนาะเจ้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของโรงงานจะเป็นแบบ แปรรูปหมูเนื้อไก่น้ำพริกต่างๆเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพซึ่งทุกอย่างใน ร้านค้าจะบ่มีสารกันบูดเป็นการถนอมอาหารแบบอบแห้งแบบ แพ็กเกจในการถนอมอาหารเจ้าเนาะ ซึ่งจะเป็นรับผลิต โอ อี เอ็ม ได้มาตรฐาน อย.จากสาธารณสุขจังหวัดแพร่ โรงงานผลิต สะอาดมาตรฐานเจ้าแล้วก็ มีคุณภาพแล้วก็เลือกคัดสรรใช้ของวัตถุดิบที่มีคุณภาพเพื่อสู่ลูกค้าได้บริโภคนะเจ้าเนาะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของโรงงานจะเป็นทั้งสูตรคลีนคีโต หมู เป็นแบบเนื้อแล้วก็ไก่ อบไก่น้ำพริกเนี่ยเจ้า ซึ่งอบ ตาคุกเนี่ยของแต่ละเมนูเนี่ยเจ้าจะแตกต่างมีหลายรสชาติเป็นอันนี้เนาะเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า
เอาเปลี่ยนในห้องน้ำมีสองสามห้องข้างนอกไม่ได้ค่ะ ถือตะกร้าไปเลย จ้าถือตะกร้าไปได้เลยค่ะ อันนี้
แน่นด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเจอยุง
เพราะว่ายังไงต้องมาทางนี้อยู่แล้ว
ยุง
ใช่ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะห้องนี้จะเป็นห้อง
ที่ให้เกียรติทางร้านเรานะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Wellness Center เนาะค่ะก็ขอบคุณทุกๆ ครั้งเลยนะคะ ที่มีความดีใจที่เราได้ เเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำทำตรงนี้ด้วยความรักอะค่ะ แล้วก็มาถึงจุดนี้ก็ถือว่าดีใจ เพราะว่าถ้าใครทราบว่าถ้าเป็นสปาถ้าแล้วก็คงจะต้องก้าวต่อไปใช่ไหมคะเภสัช กำลังเภสัชเราพยายามทำให้มันมีอัตลักษณ์เนาะความเป็นหม้อห้อมทำเป็นสีห้อมได้เลยนะคะเนื่องจากว่าสีบางอันถ้ามันมืดทึบไปมันก็ไม่เข้ากับบรรยากาศแต่พยายามปรับให้เข้ามากที่สุดนะคะ วันนี้เรายินดีที่จะนำทุกคนเข้าสู่การพักผ่อน โดยตัวนี้เราตั้งใจคิดค้นมานอกจากตัวที่เราทำมานานแล้วก็คือสครับห้อมพอกห้อมนะคะจากจากสารสกัดธรรมชาติแล้วที่เราทำแล้วก็นำเอากาแฟแพร่มาทำเป็นสครับนะคะ วันนี้เรามาคิดใหม่บางคนอยากจะนวดน้ำมันผ่อนคลาย เราก็เลยมีคอร์สวันนี้โดย therapist ของเราทุกๆท่านที่มาจากชมรมเวียงโกไสไทยสปานี่ ทุกๆคนนะคะ จาก การเรียนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานยกระดับแล้วนะคะ จากนวดทั่วไปมายกระดับให้มีฝีมือ เดี๋ยวจะหาทุกคน ตอนนี้รุ่นหนึ่งกำลังจะรุ่นสองอบรมมาที่ยี่สิบห้าโดยไก่เป็นวิทยากรด้วยตัวเองนะคะ ก็ยินดีมากๆที่จะยกระดับฝีมือการนวดของเราให้ดียิ่งขึ้นเป็นหน้าเป็นตา โดยเรามีชื่อชื่อที่ตั้งขึ้นมาว่าเวียงโกไสอโรมาออยนะคะเป็น signature ต่อไปก็ไปโรงแรมไปที่ไหนที่ไหนก็อ่าเดี๋ยวเราจัดเวียงโกไสอโรมาออยให้นะคะ ก็เป็น signature กลิ่นที่เราใช้ก็จะเป็นกลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ เป็นกลิ่นที่นุ่มๆนะคะ สบายๆนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับการพักผ่อนแล้วก็ได้ relax กับการนวดของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ